พอเหอะ็ี hmm. ่หนึ oh. so like ่ก้อนก็มีนี่ไปน้ำกันนี่นสองคนไปนำกันน่ับไปเก่าบอวไปเนาะไปจับพาสปอร์ตไปจับพาสปอร์ตข้านึงเน้อี่น้อเนื้อแล้วก็เจอกันอยู่ฟังใต้เอ้าที่เฮาได้แยกกันว่ไม่เ่าอยิบบาทเท่านะนะออต่อเือยเอ้ยบนอายอยู่ อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกายฮักแท้อยากเข้าไปมันไม่หายคำแหลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงานครับสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื่อนี้มาพบปะก,กนันอีกแล้วครับสองประติกลางหน้าเนาะมื่อนี้ขันที่สี่พากันเดินทางไปอุบลเนานะเสรีว่าวันที่สี่ไปก้อยไนสิไป,สไปอัดเพลงใหม่เนานะอยู่อุบลเนานะแล้วอัดนี่นธรรมจารย์สด วุ้นตะล็กนั่อยู่เพื่อวุ้นตะล็กแล้วเขาก็เลยถือโอกาสไปยามอาจารย์สดไปเรืนะ่อยเนาะือว่าดนแล้วนานเ้างโบสถพอเราเนาะเขาก็สิไปย่ปยมไปย่ำเราเลยเนาะแล้วก็ประวัติพานมาแต่ก่อนเมืหลายปีก่อนเนาะมาตุยเคยเฮ็ดอาาเพลงน้ำเล่เนาะให้เราเฮ็ดดนตะรีให้แล้วอัดน้ำเล่เนาะคือเพลงพานมากคือมีมีเพลงอ่าอยู่ไหนอยู่หน้าคือเก่าเนาะแล้วก็ลืมอายง่ายแท้กนะ็ขอในถอนเนาะที่วามาตุยปล่อยมาเมื่อนี้มีโอกาสเข้าสิ เดี๋ไปน้ำอะกรอยเนาะอะกรอยเป็นสีพาดเพลงก็เลยว่าดูโอกาสไปเหยียบพยายามเราเลยเนาะนะซะสำหรับพี่น้องมีแต่ไปจะได้กสิเก็บบรรยากาศน้ำทางอ่าให้เบิ่งอะไรกันซึ่งมื้อนี้เราจะไปทำกันหลายคนเนาะพี่น้องเนาะจะมีอมะกร่อยแล้วก็คุณแบกกื้อเนาะเหลือบิ๊กใหญ่บิ๊กใหญ่เป็นสิพาไปเนาะหลุดบนเขาเนาะหลุดบนเขาไปหอดไทยหอดในอุบลเลยเนาะแล้วก็มีบาลลีมีบาลซุกเนาะที่พวกเราจะไปนำการอะรก็มีชีหาคนเนาะ แต่ว่าแบบไปสางสานมวลซึนกันเลยนแบบออ่าทงเป็นการท่องเที่ยวไปนำนาะพี่น้องเนาะอ่าจจะได้การติดตามกันเรื่อพี่น้องเนอะตอนนี้ฮะกกำลังกาเกียงกันอยู่เนาะก้อยเป็นยังกาเกียมเครื่องอยู่ฮะก็จะได้ออกเดินทางกันไปพี่น้องได้เก็บภาพบรรยากาศของการเดินทางให้เบื้องล่ะครับไปพบพอกันอยู่ที่สตูดิโอของจานสดเนาะพี่น้องจะมีคลิปใหม่ได้เกิดขึ้นในอุบลการสเก็บบรรยากาศ นั่นมาฝากทุกคนเนาะบาสุกยังแล้วริมยังนี่เห็นตีเกือบเกือบขาดตึกเออมันนี่เลยเดีให้มันคล้องดีเดมันตลกมีการหลอกันอ่ะมุมตลกอีกมุมนึงเนาะพี่น้รงเนาะกำลังกาเกี่ยิเดินสางโอ้่าี่มาเบอนีเมส มาเลยเด้อมึงเด้อขอบคุณเยอะสวัสดีก่อนกรนกก่อนกินเข่าก่อนออ้อ้าอเกินกดกน้าข้อน้อากินก่น้ากนี่ไปนกันนะสองคนนก่ไปนกันกระดูกเต่าว่นว่ากอนเต่าใจแสมันบ่ไม่ไม่มากร่หนานเจามากินขางแหลกกอนนี่มาเสียบขางแหลกเลย จงเฮ็ห้จบไปสิขี่ไปน้ำกันขไปนำกันจะมีเออว้สีหนังก้อนข้าวมมันจะไหนนะมันต้ย่อมยังคุณแบกคือเมาเมาหรือทำแบบเแข็งน่ะจะประมาณน่ะไปซื้งก้อนไเว้แข่เออมดรมดิกมันนีมาสุกะคุกัเนะะมาแวยกินเข้าก่อนสิคำํางไท้เนาะกินเข้ากินก็เปียกป้าก่อนเบ่กมเบ่้องก็ิเดินทางเขาไปอุบลต่อ ่ก็ตัวเก็บก่อนเลยพี่น้องเลยต้องตื่นเลยต้องผมตื่นมันก็อ้าไปเลยมันมันอ่าตอนนี้ก็กินเอาไปเทียมหอยเนาะเก็บออกเดินทางไปเลย,เลยมันเพราะมาดิมมาเนี่ย <c oughs> โอ้ขอบใจเด้อเป็นใครประตูให้ <c oughs> อะไรเออเอฟซีเนาะไฮฮูก <c oughs> <c oughs> เอฟซีไปเกือบกลังทายูเบาแน่ด้คิปขามาเลยใหญ่เลยสอ๋อสบายดีเอไอตุ่ยกลางหน้าเดอ้อสบายดีท่านสบายดีเนะล้าด้กินเขาีเอไปเดินทางาเดินทางเดินทาง ตอนนี้มอนดานแล้วนะบอดี้เนาะหรังวันจัมป์เปสปอร์ตเนาะเห็นไม่ตีเห็นไม่ตีฟากเสียก่ Exped อกนจำมือซ <arta> ื <c ute. S 2> ้อฟาร์ดานตอนนี้หลังกลับไปซื้อเบี้ยเมื่อตอนนะอาจารย์สดเราเบียร์ลาวเรามากินเบียร์ลาวโกะนะ สิบเบเกิลต่ออาจารย์สดเพินเนาะอาจารย์สดเผินมากเบโกโลเบล่าเราเคยกินเนี่ยกุแจกรไปแล่ะหิวไปพักเรตลอดนะนี่ครังแรกก็อยสิปอัดเพีงงเราเนาะเออเบเกโกเบกโก เบียกโกลเออแก่ nhà หมดเลยอะไรฮะชงลอยสาวอะกีิบชงลอยสากับแซนซ่าแซนซ่า เอาสนานเลยมันถึงอยเนี้ยห้องก็ไปกินเบียร์ไทยเอาอันนี้ไปอนเราสิเออไปสอนเราเออกแก้วก็พอแล้วกแก้วนะมาเลยจำอไ้บาจารย์เออ่าอออวัน เอาคกซะ้องก็นเงินกีดเสองแสนบอกพดีไปจำคนที่ใมจ้ำนะไปเนาะไปดีไปจำพาสปอร์ตไปห้องต้างกัสไปเนาะเื้อซิมตัวยังเปลี่ยเป็นซิมไทยนะบดีมเนาะสบายเทาหนาีเนาะมีซิมไทยลยนนาโมเลย อ่าทิศหนึ่งซื้อผูน้ำซิมเลยเนาะอ่จังโอหยากันเี่ไฟประกอบนี่ครับใส่ผู้เดียวซื้อเซ่นี้แต่กันผู้นี้ไปครองนะผู้นี้ยินิดเอ้าเอ้าฉันญาตกผู้นใช่หรืเล่เออให้แบบไปิไปจำไปมาไปจำบปะพาสปอร์ตจำพาสปอร์ตได้เข้าได้ยังได้จับพาสปอร์ข้าวหนึงเนื้อผี่น้องเนื้อแล้วก็เจอกันอยู่ฝั่งใต้เอ้าตอนนี้แบกเกอร์กำลังมาเออ อ่าตอนนี้ก็เลยขามากเลยเด้อมาดิมจะได้ดีใจบ่โอ้ดีใจดีใจเห็นไทยแล้วเนาะดีใจเสียใจนเนาะเพราะว่าเขามากเลยก็เสียง <laughs> เงินเป็นเรื่องธ,ธรรมะเปนะ็นเรื่องธรรมะแล้วตอนน่ะธรรมดาเสียเงินเชื่อเข้าแรงเงินอื้มาสูงนะเอออกล่อยกันไปก่อนเนาะเดี๋ยวเจอเกันอุกคนครับ ต้นหนึ่งกับห่อที่อานะจารย์พันนอะจารย์สดลิกรถดบเบกือนะ้ำเบนะรถดับเบกือน้ำทามานาะมือนี้นาะเป็นพามาอัด์ามมาเที่ยวอัดแล้วไปพากันเที่ยวจะนิดน้อยเนาะอ่าบรรยากาศโคนโตความแมบนี้เนาะเลยอยู่จังหวัดอ่าบรรยากาศหวัวซวนแล้วนะเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งบรรยากาศในห้องอัด

แม่เถาคงคือภูมิใจเนาะจะได้เพราะไม่เถาอยู่บ้านเม่นานนะเออไม่ใช่ยังอ่าตอนนี้กำลังอัดเพลงเนาะฮอรนอ่ะฮอรนอัดอาจารย์สดเป็นแล้วเออเลยพอดได้เลยยังบ่สินอยกย้ายหั อะได้บซส้อก็มีความสุขแท้นั <What? S 1> <laughs> ่งถ่ายนงถ่ายแหมแล้วเนาะที่แล้วอะไ้มาเยี่ยมย่ามไปแล้ว,วรน่นลำบานในบริพอกัน <laughs> บริพอกับตะกัวโควิดแมนันแหกตัวโควิดมันแหละตอนมาตุ้ยกันมาเห็ดน้ำเนาะสามสี่เพลงหาเพลงแหละคือเห็นแหละเพลงอยู่ไฮยันหาแหละกะลืมอะไงแทนะทุกเก่าใน้สองมาตุ้ยเห็นแหละอันนี้มันพอ,พอกันแล้วนะมามา,ออาก้อยกันเลยมาพบพอกันแล้วร่นนานไปเจอ ไอ้กะฝากดูแลกันแง่งกันเลยฝากเพลงนก้อยเนี่ยอา <c oughs> จารย์หาน,นักหนักแม่อาจารย์เลยอาจารย์นักหนักอ่ากันนี้ก็สชีนายออกฝากกันออกไปหลินอุนอบ่นแล้วออก,กานานนิดีิดชิปมีมายามกันไหมโอเคโอเคนคลิปนี้กัชชีจะปิดสนิทดีเดียวรอถ่ายข้งผลงานเนาะพนงานอาจารย์เพียร์ไงก้อยแล้วก็กล้วยมาครับเพลงน้ำแล้วก็เรอท่ายข้ังพนงานกันเนาะอาจารโอเคอ่าเดี๋ยวนี้เรามาฝากกันนะบายนายห้องก็สตูแล้วเนาะกับสุดยอดไร อ,อ่าขลังไรขลังไรรัดเพลงวันนี้ไม่จะได้ความรู้สึกโอ้กะซ้ำม,มันนั่นแหละมันกะซ้ำม,มันนั่นแหละทีไปซ้ำเขาได้ซำใดเออบานเฮากะซ้ำบ้านเฮา,า,า,เ,าเอออยาไปฟันซูงลายเนาะตกลงมาเจ็บได้ <c oughs> เห็ดไปมันแบบได้ไปได้กะเออเพียงแต่ห้องไปแบบนั้นแหละนี่แหละทุกคนอ่ะนี่ก็พี่กสนนอะอะไรพี่เคียยวแผนที่คุณไบเกือออ้พี่ชิพี่คีว้เนี่ตอนนี้เราเดินทางมาอาเพลงกันเดีเยอะๆนะทุกคน มีแต่ว่าชุดทีอีพนี่บอสใช่ไหมเรื่องอีพีต่อไปเนาะอาจจะมีอยู่อาจจะมีอีพีต่อไปเนาะอีพีนี่จบคลิปเพียงแค่นี้ทุกคนเนาะฝากทุกคนกดซับโคสิงใครกดซับตะใครอยากซับนั่นก็แล้วแต่เนาะคือว่าให้บบบตุ้ยได้เงินเอาไปห่อใส่ใบบัวโอ้ยใบอบอนไปบอน ให้ท่านคิปหนาเลยท่านผู้ชมเด้อคนพาไปเลาะไซสกับฝากติดตามเนาะหนาจะเห็นส่องบาซุกเพราะว่าส่องบาซุกจะลงก่อนหม่เด้อ่องเนาะขอพระท่านเป็นไู้ใหญ่สุดแล้วยู่ไทยอยู่เนี่ยมนรีบแน่นอนการเคลื่นไหวต้องไปเบิ่งส่องบาซูกต้องพิงจมอยไหวก่อนโม่ละไหวใจจรวดเลยนะใจจรวดเลยนะ